คุณอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะกังวลเรื่องการเงินนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะแต่โชคดีนะเขามองว่าครอบครัวของคุณอาจจะ support คุณได้นะคะเป็นคนสนับสนุน คุณอาจจะเป็นคนที่เครียดง่ายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เครียดเลยแหละนะคะ เวลาที่คุณทำงานนะคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการใช้คำพูดนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันแบบคุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะ The Tower มันขึ้นมาใบแรก ขนาดด้วย 9 ดาบนะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะ เขามองเห็น เขารู้สึกนะแบบนั้นนะคะกองที่3 Nine of Wands นะคะเก้าไม้เขามองว่าคุณมีภาระหน้าที่มากมายที่ต้องทำในหนึ่งวัน 24 ชั่วโมงคุณอาจจะแทบไม่ว่างเลย ไม่ว่างที่จะคุยกับเขา ไม่ว่างที่จะมีเวลาให้เขาก็เป็นไปได้ เนี่ยเก้าไม้คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ หรือเป็นคนที่อาจจะมีภาระหนี้สิน อาจจะมีปัญหาในการทำงาน อาจจะมีอุปสรรคนะคะ ค่อนข้างเยอะ หรือไม่ก็คุณต้องแบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบในครอบครัว แทบจะไปไหนไม่ได้เลยเก้าไม้นะ King of Wands แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ลุยๆนะคะ คุณไม่ใช่ผู้หญิงสาย ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณอาจจะไม่ใช่สายที่แบบว่า ไม่กล้าทำไม่กล้าลงมือ ไม่กล้า คือไม่ใช่คนสายแบบว่าไม่ลุยอะนะ คือไม่ใช่หยิบทำแต่งานสบาย คุณน่าจะเป็นคนที่ ลุยๆนะคะ งาน หรือแม้กระทั่งลักษณะนิสัยของคุณอาจจะเป็นคนลุยๆติดดินนะคะ ไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่าหรูหราอะไรเงี้ย ไม่ใช่คนติดหรูอะไรเงี้ยนะ คือสบายๆ แล้วก็ทำงานเก่ง เป็นคนที่ชอบทำงานนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะทำงานมาตั้งแต่เด็กนะคะสู้มาด้วยตัวคนเดียว อาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆในการทำงานเพื่อจะได้มาอยู่ในจุดทุกวันนี้ก็เป็นไปได้ ที่เขามองนะ ที่เขามองคุณ คนที่คุณถามถึงกองที่3 เขามองว่าคุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง Temperance ขึ้นมา แล้วคุณก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาอะไร คุณอาจจะได้โยกย้ายการทำงานหรือหน้าที่ตำแหน่งก็ได้นะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานนะคะ หรือเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่นะคะ แบบว่าบ้านอยู่จังหวัดนี้แล้วก็ไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง หรือคุณอาจจะแค่โยกย้ายตำแหน่งสายงานก็ได้ ที่คุณทำอยู่ อย่างทำบัญชีก็อาจจะได้ไปทำธุรการ ทำธุรการอยู่ก็อาจจะได้ไปทำบัญชีอะไรประมาณนี้เนาะ หรือทำบัญชีอาจจะได้ไปทำการเงินอะไรอย่างเงี้ย หกถ้วยคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นคนรักเก่า มีความแตกต่างกันชัดเจนนะกองที่3คุณอาจจะมาถามถึงคนรักเก่า เขาอายุน้อยกว่าคุณแน่นอน หรือไม่ก็คุณอายุน้อยกว่าเขา เรื่องราวสลับกันได้ แต่มีความต่างเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะกำลังกลับเข้ามาหาคุณ หรือกำลังมาง้อคุณก็เป็นไปได้ อาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ คือเขาอยากมาแบบมามอบความรักมาง้อมาอะไรอย่างนี้แหละนะ ถ้าเป็นคนรักเก่า แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าไม่อายุหรืออาจจะแตกต่างกันหลายอย่าง อย่างเช่น ฐานะนะคะ อายุนะคะ ทัศนคตินะ ความชอบไลฟ์สไตล์ เขาอาจจะโตกว่าคุณ คุณอาจจะโตกว่าเขาอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนละเชื้อชาติ คนละศาสนาอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็น อันนี้ Chariot หรือเปล่า มีไหม อ้าว กล่องนี้ไม่มี Chariot ด้วย ขออภัย ถ้ามี โอ้โห 10ถ้วย เห็นไหม เขาบอกว่า เขาอยากเป็นครอบ